Red Garden ดูยี่ห้อของไอ้ แอปเปิลนะครับ ขาที่ก็ตอนมายังไม่ได้ออกเลย อ่าเข้าหน้าหนาวของเมืองไทยนะครับ ตอนนี้ <coughs> เดือนพฤศจิกา วันที่สิบแปด สิบแปดหรือสิบเก้าไม่แน่ใจ จะพามาดูครับปลูกได้แค่ สูงแค่ท่วมหัวประมาณเมตรเจ็ดสิบเซน ความงามก็ <coughs> ไม่เท่าไหร่ครับ ลักษณะนะครับ ความงามไม่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่ ที่เห็นนะครับ นี่ เป็นไงครับ สามช่อ มาแล้วครับ แอปเปิล Red Garden เอ้ย สุดยอดเลยครับ ใช่ว่าจะปลูกจากสหรัฐเมื่อไหร่แล้ว เมืองไทยเราก็ปลูกได้ครับ นี่อีกนะครับนี่ สามช่อแต่เพิ่งออก เพิ่งออกสีครับโอ้ดอกสวยครับ ดอกสวยมากเลย ออกใหม่ๆตูมๆแจ๊ดเลย แต่พอ เริ่มบานแล้วนะครับ พอบานก็เปลี่ยนเป็นสีนี้เลย อืม ในที่สุดก็สำเร็จแล้วครับเนี่ย ต่อไปแล้วก็ <coughs> รู้แล้วครับว่าที่นี่ สามารถ ปลูกแอปเปิลได้ แค่เห็นสองช่อนี้ก็ดีใจแล้วครับนี่ ความสูงก็ไม่ได้ใหญ่โตเลย นิดเดียวเอง เออเฮ้อ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับ คนละพันกันนะครับเนี่ย ยังยัง ต้นนี้ยังไม่มีวี่แววเลยครับ งามเหมือนกัน แต่ยังไม่มีวี่แวว อืม <coughs> งามกว่าต้นนู้นอีกด้วยซ้ำไป แต่คนละพันกันนะครับ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง เดิมทีเขามีสี่ต้นครับ ตายไปแล้วสอง รอดมาสอง อันนี้คือ ยี่ห้อมอร์แกน มอร์แกนนี่ออกช้าหน่อยครับ ออ ออกช้าหรือว่ามัน มันยังอ่อนเดี๋ยวดูดู หาเกสรหน่อยครับ มันต้นเขาก็มาไล่เลี่ยกัน มันก็น่าจะออกนะครับ ต้นนี้ยังครับปรากฏว่า ยังไม่มีวี่แวว แต่ดูต้นนี้ครับ ต้นไม่ได้ใหญ่เล็กกว่าด้วย เขาออกปลายยอดเลย เออ กิ่ง กิ่งยังไม่แก่เท่าไหร่ครับ เจ้าของคนปลูกยังไม่เคยเห็นเลยครับ
มันออกดอกอ่ะ
อ้าว <laughs> เป็นไงเป็นไงเออสุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยต้น
นี่ไงนี่ไง เอ
เออกำลังออกดอก
อ
ตายไปสองต้น
เออไม่เป็นไรให้มันเหลือรอดสักต้นก็ยังดีจะได้รู้ว่ามันมีดอกติดลูกได้ไหมเมืองไทยเนี่ย ช่วงเข้าฤดูหนาวพอดีนะครับเนี่ยอันนี้คือดอกแอปเปิล Red Garden ปลายยอดสีชมพู
ยังบอก
เจ้า
บ่ค่อยงามบ่ได้เอาปุ๋ยใส่
คนรดน้ำ คนรดน้ำยังไม่รู้เลยว่าแอปเปิลตัวเองออกดอก <laughs> โอ้ยงามแท้
โอ้ยจะตัดดอกเลย
สังเกต สังเกตดูนะครับอันนี้คือ ก้านที่ไม่มีใบแตกนะครับคราวนี้พอแตกมาอีกทีหนึ่งออกดอกพร้อมเลยลักษณะนี้นี่โอกาส แทงดอกสูง
แต่ก็ว่า
แต่ว่าลักษณะที่อ่อนๆอย่างนี้นะครับ
ยังไม่ออก
<laughs> อันนี้หมดสิทธิ์ แบบนี้ยังไม่แน่ใจ
ไม่ได้เยอะกะเพรา
โอ้ยสวย
โอ้ได้
สงสัยเราต้องมาหาตอนกิ่งเขาละมั้งเขาไปปลูกบ้านสักกิ่ง นี่ เออคือ ในในเขตนี้ยังไม่มีแอปเปิลที่ไหนเขาติดดอกออกลูกนะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าออกดอกแล้ว แล้วมันจะติดเป็นลูกให้เราได้เห็น เป็นลูกแก่ไหมหรือว่าติดแล้วร่วงหายผมก็ไม่แน่ใจ มันเป็นมันเป็นครั้งแรกเนาะครับ ผมก็เลยบอกไม่ถูกว่า ไอ้อย่างเงี้ย แล้วมันจะไปยังไงต่อ ก็มีทางเดียวครับรอดูอย่างเดียว ว่ามันจะไปยังไงสุดยอดมากเลยครับ มัน แอปเปิลชุดนี้เนี่ยเป็น พันธุ์สั่งซื้อจากต่างประเทศนะครับ เขาตอนกิ่งแล้วก็ใส่กล่องแพ็คมาแบบ แอปเปิลล้างรากอะ ตอนมาเนี่ยมีแต่ต้นกับรากไม่มีดิน ไม่มีดินเลยมาแบบใส่กล่องมาอย่างนั้นน่ะ เสร็จแล้วก็มาฟื้นที่เนี่ยกว่าจะฟื้นออกมาเป็นต้นเป็นอะไรได้ก็ค่อนข้างนานพอสมควรแต่ว่าที่ปลูกมาเนี่ย ยังไม่ถึง เข้าปีกว่าๆยังไม่ถึงสองปีนะครับชุดเนี้ย ปีกว่าๆแต่ว่าผลผลิตมาแล้วครับ อันนี้อยู่แถวเขตปากช่อง ปากช่องบ้านหนองมะกรูด แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ สุดยอดแล้ว สงสัยผม พรุ่งนี้ต้องไปดูที่ไร่สักหน่อย อ่าอยู่นู่นปลูกไว้ห้าสิบต้น ใหญ่กว่านี้ครับ แต่ว่าไม่รู้จะออกดอกเมื่อไหร่ รอดูอยู่ <laughs> คนไม่เคยเห็นดอกแอปเปิล <laughs> โอ้เห็นครั้งแรก โอ้โคตรดีใจเลย เออจริงๆเป็นของเขานะครับ ไม่ใช่ของผม <laughs> กะว่าจะมาหาดูใบกะเพราไปซื้อเขา แต่ดันมาเจอไอ้นี่เข้า โอ้ยงาม คนชอบต้นไม้ก็อย่างนี้แหละครับ ปลูกอะไรเทปลูกแล้วถ้ามันเห็นดอกเห็นผลผลิตออกมาเนี่ย มันก็ดีใจทั้งนั้นนะครับ เออ ไม่น่าเชื่อ อากาศก็หนาวพอประมาณครับ ตอนนี้เพิ่งเข้าฤดูหนาว ออกแล้ว อือหือ ขอบคุณครับที่รับชม